แล้วดอกสูแต่มันยากสุอันสุแนวคักเด้ออันโควิดโคดากปันใดมันสิม่อมชีวิตจากเทียเฮ้อให้อยู่บ้านกูล้างมือเห็นวาสนาหลายๆจนว่าลืบเบิดเออ ออกข้างนอกให้กูเว้นระยะห่างก็กูเป็นไส้กรอกอีสานเฮ้อสิเอาจังใดอีก ก็บ่ยางมางวยๆคือช้างนี่ฮะกูสิโดดหกสองตีนคือไก่นี่กูมาสูนแท้เฮ้อ คนเฮานี่ก็แปลกอยู่เด้เนาะเออยามเฮาโพดหยังว่าเฮาอวดเฮาอ้าง บัดยามเจ้าของโพดอ้างโพดอวดด้วยน้ำพักน้ำแรงวะซาน กูจะหยุมหีมึงดึงมึงเด่นเนาะอีห่ามึงเอ้ย
โอ้ยเอาคิ้วบ่อีลานั่น
คิ้วค่ะคุณป้าคิ้ว
เอามาคือห่วงคู่ชนะ
โอ้ยคุณป้าเนี่ยว่างจอกหลอกแกกแหลก อะไรจะไปคือห่วงคู
โอ้ยเอาตาบ่นั่งน้ำดำ
ตาค่ะคุณป้าตา
เอามาคือก้นบ่หนึ่งเข่า
โอ้ยคุณป้าเนี่ยอะไรจะไปเปรียบตาใส่ก้นมาเนื้อ
เอาแก้มบ่อีนางน้ำแดง
เจมค่ะเจม
เอามาแดงคือดากลิง
โอ้ย คุณป้าเนี่ยไม่พูดด้วยแล้วอะไรจะไปเปรียบแก้มใส่ดากลิงดากข้าง
บ่แล้วดอกสูเฮ็ดคลิปใดกับบ่เด่นบ่ดังน้ำเขาดอกเดี๋ยวนี้ จะว่าตรวจสอบโคตรพ่อโคตรแม่มันแนวใด เอ ไอ เอ ดากก็ได้ พูนอันไปดันอันซบหีทอกระด้งค่อยทอเสาเอกพุ่น กูสิตีงาบกล้องเอาจักมืออยู่ย่อย
จำไว้เด้อสาว อย่าแกล้งโง่เพื่อคนที่เฮาหัก เพราะเขาอาจสิแกล้งหักเพราะเขาคิดว่าเฮาโง่เป็นโสดน่ะมันบ่ตายดอกพูนบ่หันใจพุ่นมันจะตาย
เขียนจดหมายหากัน
ปาดมาเป็นตะซึ้งแท้
บ่ซึ้งจักเม็ด
เอาจังไดจังว่าบ่ซึ้ง
ผู้สาวบ่ตั้งใจเรียนให้ได้บ่เขียนให้เฮาเขียนจดหมายกับบ่ถือ
เขียนจด
จังซี่ล่ะ
ครับ
ถึงผีที่รกพะนะ
โอ้ยถึงพี่ที่รัก
รู้สึกดีใจมาก
ครับ
น้องได้รับจมของพี่แล้ว ฉบับนี้น้องได้ฝากเสือลายไม้พี่สองโตว
ลาย
น้องอยากให้พี่ลองสวมเสือดู
ลองสวมเสื้อดู
แต่เราไม่เขียนว่าถึง ถึงยังไงก็เล่นแต่
แล้วแต่
ก็ยังว่าไม่เขียนว่าถึง น้องยังได้ฝากรูถ่ายไม้พี่สองรูไปแล้ว
รูปถ่าย
แต่เราไม่เขียนว่าถึง รูหนึ่งคือรูยืด อีกรูหนึ่งคือรูเยิ้มไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ แม่หยังครับรูยืดรูเยิ้มนั่น
โอ้ยรูปยืนกับรูปยิ้ม
โอ้ยผมเราคิดไปไกลไป
ยังมีอีกรูเล็กๆกำลังให้ช้างขยายอยู่
ไอ้ช่างขยาย
<laughs> มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเป็นเสด็จพี่ แต่ว่า
แต่ว่าอย่างเพคะ
ท่านผู้ชายคนใดหล่อๆหม่อมฉันน่ะจะมาพัดเสด็จพี่กินนะเพคะ
เออ
หล่อๆน่ะ
เมียน
หม่อมฉันน่ะสิพาเอามาเฮ็ดผัว
นี่
ถึงบทลายก็ต้องลาย สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบสิมาหวานจอยจอยทางคอยแม่นบ่เอา